สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับสมุนไพร ใกล้บ้านครับวันนี้พามาดูต้นไม้ต้นนี้ครับดูที่ต้นดูที่เปลือกเขาชัดๆก่อนนะครับปัจจุบันนี้ก็หาดูไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาเจอก็เลยนำมาแลกเปลี่ยนเป็นความรู้ด้านสมุนไพรกันเสียก่อนนะครับสมุนไพรวันนี้ใกล้บ้านครับดูต้นเขาครับดูเปลือกครับนี่เขาจะมีประโยชน์มากๆนะครับดูเปลือกครับนี่คือลักษณะเปลือกที่เขาอันนี้น่าจะถูกเขามาถากนะครับหรือว่ากิ่งเนี่ยถูกลมอันนี้ออกไปจะเห็นว่าเปลือกเขาเนี่ยมีความหนาแล้วก็มีสีค่อนข้างส้มออกแดงเลยเดียวนะครับนี้ก็คือต้นที่เขาเรียกกันว่าต้นกระโดนครับกระโดนเนี่ยโดยปกติก็จะเป็นกระโดนโดนทุ่งนะอยู่ตามทุ่งนานะครับซึ่งจะมีดอกค่อนข้างสวยงามมีผลก็น่ารักด้วยนะครับเขาจะเป็นประโยชน์ทั้งต้นทั้งเปลือกทั้งดอกเลยนะครับเนี่ยวันนี้มาเจอก็ถือว่าไม่อยู่ในทุ่งครับเพราะว่าน่าจะเป็นคนเอามาปลูกเอาไว้ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้บ้านแล้วนะครับเพราะว่าที่ในจอนี้ก็ยังเห็นเนี่ยต้นใหญ่ครับกระโดนนี่ต้นใหญ่นะตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ยผมเคยขึ้นเลยขึ้นไปเก็บดอกเก็บผลเขาอยู่บนต้นเลยทีเดียวนะครับนี่คือลักษณะของต้นกระโดนครับคราวนี้เรามาดูเขาว่าต้นกระโดนเนี่ยเขามีผลทางสมุนไพรอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ดูลักษณะใบดูลักษณะ กิ่งก้านนะครับดูลักษณะใบดูสิครับใบกระโดนเนี่ยถือว่าเป็น สมุนไพรที่มีรสฝาดนะครับใบเขาเนี่ยมีรสฝาดยอดก็มีรสออกฝาดอมเปรี้ยวเหมือนกันนะครับยอดของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไป จิ้มน้ำพริกกินเป็นผักได้เลยนะครับคล้ายๆกับยอดผักจิกน้ำนั่นแหละนะครับแต่ตรงนี้เรียกว่าต้นกระโดนครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่คู่ทุ่งนาไทยนะครับอยู่ที่ทุ่งมาค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ทั้งทาง เป็นผักมีประโยชน์ทั้งทางเป็นสมุนไพรนะครับเดี๋ยวเรามาดูสรรพคุณของต้นกระโดนนะครับซึ่งต้นกระโดนเนี่ยมีสรรพคุณไม่มากแต่ก็เวลาเรานำมาใช้เนี่ยก็สามารถใช้ได้แบบชะงัดเลยนะครับดอกของต้นกระโดนเนี่ยมีรสออกรสสุขุมนะครับซึ่งใช้เป็นยาบำรุงร่างกายได้นะครับรสสุขุมเนี่ยก็หมายถึงว่าจะออกหวานอมขมนิดๆนะครับเหมือนกับรสหนึบๆนะฮะดอกเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้จริงๆนะครับโดยเฉพาะสมัยก่อนนี่นะคุณตาผมก็เคยทำนะผมก็เคยเห็นท่านทำนะฮะตอนเป็นเด็กนะครับก็คือใช้ดอกกระโดนนี่แหละครับเอามาต้มแล้วก็ให้สตรีหลังคลอดบุตรได้กินนะครับก็จะเป็นการบำรุงร่างกายทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วเป็นอีกขนาดหนึ่งครับที่ช่วยสตรีหลังคลอดบุตรได้นะครับส่วนผลของ กระโดนนี่มีรสจืดครับอันนี้ก็ใช้เป็นยาบำรุงหลังคลอดบุตรได้เช่นเดียวกันนะครับดอกเนี่ยแก้หวัดแก้ไอนะครับกินเข้าไปก็ชุ่มคอนะครับผลรสเย็นนะครับช่วยในการย่อยอาหารด้วยผลเขานะครับเปลือกแก้ปวดท้องท้องเสียนะครับเปลือกที่ให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเปลือกของต้นนะฮะเปลือกก็แก้โรคกระเพาะอาหารได้ใช้สมานแผลได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราเอาไปต้มกินก็แก้โรคกระเพาะอาหารช่วยย่อยอาหารนะครับส่วนเอาบีบเอาน้ำคั้นเอาน้ำเนี่ยเอาไปใช้ทาแผลก็สมานแผลได้นะครับกระโดนเนี่ยจัดอยู่ในตำรับยาเยอะมากนะครับแก้ริดสีดวงทวารก็ได้ถ้าหากว่าตำรับยาแก้ริดสีดวงทวารเนี่ยนะหมอชาวบ้านเขาจะใช้กระโดนโคกนะครับต้นกล้วยน้อยนะครับแล้วก็ คือกล้วยป่านะพูดง่ายๆนะครับขันทองพยาบาทนะครับต้นซองแมวนะครับแล้วก็ต้นคอนแลนต้นกำแพง7ชั้นนะครับนะแล้วก็ต้นม่อนแก้วต้นม่อนแม่ไม้นะครับเยอะเลยนะครับอันนี้เอามาเขาเรียกว่าเข้ายาแล้วก็เอามาต้มนะครับแล้วก็กินนี่กระโดนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับต้มกินทั้งน้ำเลยนะครับแก่นของกระโดนนี่ก็ต้มน้ำกินอันนี้ก็เป็นยาแก้หญิงอยู่ไฟนะครับดูเหมือนว่าสรรพคุณของกระโดนเนี่ยจะเน้นที่คุณสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ที่คลอดบุตรนะฮะคลอดบุตรไม่ใช่ตั้งครรภ์นะคลอดบุตรนะฮะก็คือตั้งครรภ์เนี่ยก็จะไปกินแต่ว่าหลังคลอดบุตรแล้วเนี่ยสามารถเอามากินได้ทั้งดอกทั้งผล แล้วก็ทั้งต้นแม้กระทั่งแก่นนะครับถือว่าเป็นยาบำรุงแล้วก็ช่วยเข้าทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับใบเนี่ยใช้รักษาแผลสดได้ครับเอาน้ำจากใบเนี่ยเอามาโปะแผลพอกแผลปิดแผลได้นะครับเปลือกของต้นเนี่ยนะครับถ้าใครถูกงูกัดหรือว่าอักเสบนะฮะแมลงมีพิษสัตว์กัดต่อยเปลือกของต้นเนี่ยคั้นเอาน้ำเนี่ยมาโปะมาพอกแผลได้แล้วก็ทำให้แผลเนี่ยทำให้ถอนพิษได้นะครับนะเปลือกเนี่ยยังสามารถเอามาต้มนะครับต้มเสร็จแล้วก็เอาเท้าที่เป็นโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยไปแช่ก็หายนะครับเปลือกเนี่ยช่วยแก้อาการปวดเมื่อยนะเคล็ดขัดยอกด้วยนะครับเปลือกกระโดนนะที่เห็นตอนต้นเนี่ยนะครับสามารถเอาไปแก้เคล็ดขัดยอกได้ถือว่าเป็นยาสมุนไพรใกล้บ้านใกล้ตัวของเราเลยทีเดียวนะครับกระโดนอย่าไปรอต้นรอรักใต้ต้นกระโดนนะครับเหมือนจ่าเขาบอกนะฮะแต่ว่าต้นกระโดนเนี่ยมันเป็นสมุนไพรได้อย่างดีปัจจุบันนี้ค่อนข้างหายากครับเพราะว่าถูกโค่นทิ้งซะเยอะเลยนะครับดอกก็สวยผลก็สวยนะครับแถมยังมีผลฤทธิ์ทางสมุนไพรได้อย่างดีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับต้นกระโดนเจอที่หัวไร่ปลายนาก็อย่าไปตัดทิ้งนะครับก็มีใครเคยใช้เคยกินเคยอยู่แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้สมุนไพรใกล้บ้านอาจารย์เช้า Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ